คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch มาแล้วเลขหลวงพ่ออำนวยงวด 1 เมษายน 2563 แอดก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เลขหลวงพ่ออำนวยนะครับ จากสำนักหลวงพ่ออำนวย เราไปดูกันครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้าง เพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ใช้เป็นแนวทางนะครับ 1/4/63 หลวงพ่ออำนวยให้บนเลข 1 กับเลข 4 ล่างให้เลข 6 แล้วก็ชุด 3 ตัว 6 ชุดนะครับ 5 2 3 9 7 1 5 1 0 5 5 4 5 6 3 5 1 8 แล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่าง บนได้แก่ 10 13 18 54 63 56 ล่างได้แก่ 14 24 23 06 69 และ 78 แล้วก็บอกระวังเบิ้ลมี 3 ชุดนะครับ 33 44 แล้วก็ 11 ครับท่านผู้ชมครับ ไปดูชุดพิเศษครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ชุดพิเศษของหลวงพ่ออำนวย 1/4/63 ชุดพิเศษ ชุดเด่นและก็รองชุด 3 ตัวเด่น 418 718 รอง 118 618 แล้วก็บนล่างชุด 2 ตัวบน 18 81 ล่าง 69 96 หลวงพ่ออำนวยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ใช้เป็นข้อมูลในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ที่ค้นหาข้อมูลเลขเด็ดเด็ดเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกงวดนะครับ ก็ขอขอบคุณสำนักหลวงพ่ออำนวยมากนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีชัยไปกับเลขหลวงพ่ออำนวยงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ